बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล่าว ขอถวายความเคารพ และขอโอกาสแก่พระมหาเถรานุเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป เพื่อประกาศธรรมในครั้งนี้ และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ตามคำสอนของพระผู้มีพระภาค จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมาเตรียมเสบียงเดินทางในสังสารวัฏร่วมกันในวันนี้ ก็ขอเชิญทุกท่านนั่งตามสบาย เมื่อท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่าน นั่งตามสบายแล้ว ต่อจากนี้ไปเราก็จะได้มาเจริญกุศลร่วมกัน อีกประการหนึ่งนั่นก็คือการฟังธรรม ซึ่งเป็นคำสอนของบัณฑิต มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น การฟังธรรมซึ่งเป็นคำสอนของบัณฑิต มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นนั้น ก็ย่อมจะ <coughs> มีอานิสงส์ ได้รับอานิสงส์ ได้รับประโยชน์ในภพชาติปัจจุบันนี้ขยม ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดง อานิสงส์หรือผลดีของการฟังธรรม เอาไว้ถึง5ประการด้วยกันนะ ถ้า <coughs> บุคคลใดก็ตามมีการตั้งใจฟังใส่ใจให้ดี อานิสงส์ทั้ง5ประการนี้ก็จะเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นอย่างแน่นอนคุณโยม ประการที่หนึ่งได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง อันนี้เป็น อานิสงส์ประการที่หนึ่งนะคุณโยมที่คุณโยมจะได้ก็คือได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟังได้รู้ในสิ่งที่ ยังไม่เคยรู้ ประการที่สองธรรมใดที่เคยฟังมาแล้วไม่เข้าใจ เมื่อเราได้ฟังบ่อยๆก็จะเข้าใจชัดแจ้งมากขึ้น ธรรมใดที่จำไม่ได้ฟังบ่อยๆเราก็จะจำได้ ประการที่สามบรรเทาความสงสัยลงเสียได้ เราท่านทั้งหลายอาจจะสงสัย ในเรื่องกรรมผลของกรรม สงสัยในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ สงสัยในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด ว่าเราเคยเกิดมาแล้วจริงหรือไม่ ในอดีตที่ผ่านมา และในอนาคตเราจะต้องเกิดอีกหรือไม่ สงสัยในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมและในพระสงฆ์เหล่านี้เป็นต้น เขาเรียกว่าวิจิกิจฉานะก็คือความลังเลสงสัยนั่นแหละเป็นอกุศล เขาเรียกว่าวิจิกิจฉาเจตสิกที่มันเกิดขึ้นกับจิตนั่นแหละโยมประกอบกับจิต ก็ทำให้จิตของ <coughs> บุคคลนั้นนะเกิดความลังเลสงสัย ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษเมื่อเกิดความลังเลสงสัยมากๆแล้วนี่ มิจฉาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้นแหละ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดความลังเลสงสัยนี่ ทานก็ไม่อยากจะให้ ศีลก็ไม่ค่อยจะรักษาเหล่านี้เป็นต้นขยมมันก็ทำไม่ได้เพราะถูกนิวรณ์ขวางกั้นเสียแล้วขยม กุศลก็ติดขัดไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังธรรมบ่อยๆแล้วมันก็จะ ช่วยบรรเทาความสงสัยลงเสียได้ ประการที่สี่ จะทำให้เราเป็นสัมมาทิฏฐิ จากที่เราเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิดไปจากความเป็นจริง เห็นผิดว่า ทานไม่มีผล รักษาศีลไม่มีผล การบูชาไม่มีผล ผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทั้งหลายกระทำลงไปแล้วไม่มีผลโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มี การฆ่าสัตว์ไม่เป็นบาปเว้นจากการฆ่าสัตว์ไม่เป็นบุญเหล่านี้เป็นต้น อันนี้ก็เรียกว่า <coughs> เป็นมิจฉาทิฏฐิขยม ฉะนั้นเมื่อเราฟังธรรมบ่อยๆแล้วนี่สัมมาทิฏฐิก็ย่อมเกิดขึ้น สัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง เห็นว่าการให้ทานมีผลการรักษาศีลมีผล การบูชามีผลโลกนี้มีโลกหน้ามีเหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นเมื่อเราฟังธรรมบ่อยๆแล้วนี่ สัมมาทิฏฐิก็ย่อมจะเกิดขึ้นเมื่อสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นมิจฉาทิฏฐิก็อยู่ไม่ได้คุณโยม ก็บรรเทามิจฉาทิฏฐิลงเสียได้เพราะฉะนั้นเมื่อ สัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ เราท่านทั้งหลายก็จะทำบุญทำกุศลได้มาก เพราะมองเห็นโทษเห็นภัยของชีวิตที่เรายังจะต้องเวียนตายเวียนเกิดอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ประมาทในชีวิตขยมเราจะรีบกอบโกยตักตวงเอาบุญเอากุศลให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะว่าบุญกุศลเท่านั้นแหละที่จะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงของเราขยม อันนี้เป็นประการที่สี่ประการที่ห้าจิตใจของ ผู้ฟังนั้นย่อมผ่องใสขยมนะย่อมผ่องใสหรือมีศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยอันนี้ก็เป็นอานิสงส์5ประการ นะที่คุณโยมจะได้รับนะถ้าคุณโยมใส่ใจให้ดีตั้งอกตั้งใจฟังให้ดีแล้วก็โยนิโสมนสิการตามคุณโยมคุณโยมก็จะได้รับประโยชน์จากการฟังธรรมมากนะนอกจากจะได้รับประโยชน์ในชาตินี้แล้วประโยชน์ในชาติต่อไปคุณโยมก็จะได้รับอีกคุณโยม นะเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้มาพูดต่อจากเมื่อวานนี้คุณโยม เมื่อวานนี้อาตมาได้พูดถึง เรื่องอะไรนะคุณโยมเกตเมื่อวานนี้ อาตมาพูดถึงเรื่องอะไร อาตมาก็ได้พูดถึงในเรื่องของสรณคมนะคุณโยม ก็คือการแตกขาด นะแห่งสรณคมของบุคคลผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา นะสรณคมก็มีอยู่สองประเภทก็คือโลกิยะสรณคมแล้วก็ โลกุตระสรณคม นะ การแตกขาดแห่งสรณคมนะ ของอุบาสกอุบาสิกานั้นนะมีการแตกขาดอยู่สองประเภทด้วยกันก็โยม ก็คือการแตกขาดแบบมีโทษแล้วก็ไม่มีโทษ การแตกขาดแบบมีโทษคืออย่างไรก็คือ บุคคลนั้นนะ บางคน นับถือศาสนาพุทธก็โยม นะได้ชื่อว่าเป็นผู้นับถือศาสนาพุทธแต่ว่าไม่ได้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่แท้จริงมาแต่เดิมก็โยมนะบุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีสรณคมแตกขาดหรือบางคนเนี่ยมีสรณคมมาตั้งแต่เดิมก็โยมนะมีความศรัทธาเลื่อมใส ถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอยู่ต่อมาในภายหลังก็เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจก็โยมไปนับถือศาสนาอื่นบ้างเหล่านี้เป็นต้นก็โยมสรณคมก็ แตกในภายหลังหรือมีความคิดเห็นว่า ศาสดาอื่นคำสอนของศาสดาอื่นเหล่านี้เป็นต้นเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐหรือเป็นผู้เสมอเหมือนกับพระพุทธเจ้าเป็นต้นเหล่านี้สรณคมของบุคคลนั้นก็ถึงความแตกขาดทำลายไปเช่นเดียวกันอันนี้เป็นความแตกขาดที่มีโทษขยม นะที่มีโทษก็คือจะทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากพระรัตนตรัย นะทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไปนะขยมถ้าหากว่าสังสารวัฏของเราท่านทั้งหลายยังเป็นไปอยู่เนี่ยเกิดไปในชาติต่อไปในชาติหน้านะโอกาสที่เราจะได้เกิดมาพบ พระพุทธศาสนานี่ก็เป็นไปได้ยากทีเดียวขยมเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วในชีวิตของบุคคลนั้นก็ย่อมจะได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ต้องเสวยทุกข์ประจำอยู่ในสังสารวัฏ ติดต่อกันอย่างไม่ขาดสายอย่างหาที่สุดไม่ได้ขยมเพราะว่าคนที่ไม่มีพระรัตนตรัยเป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้นของชีวิตเนี่ย ไม่สามารถที่จะพ้นจากทุกข์ได้ขยม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการแตกขาดที่มีโทษนะเป็นโทษที่จะทำให้เราต้องเสวยความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ในสังสารวัฏตลอดระยะที่เวลาที่ยาวนานมากขยมเพราะฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายนี่มองเห็นโทษเห็นภัย มองเห็นความทุกข์ของชีวิตที่เราจะต้องได้ไปประสบพบเจอในสังสารวัฏที่เรายังจะต้องเวียนตายเวียนเกิดอยู่ขยม แล้วก็เป็น <coughs> สรณคมที่แตกขาดแบบไม่มีโทษก็คือ เป็นผู้ที่มีความเลื่อมใส ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จนตลอดชีวิต เมื่อตัวเองตายไปแล้วนี่สรณคมก็แตกทำลายตายไปด้วยขยมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการแตกขาดทำลายที่ไม่มีโทษก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาอีกขยม เมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อเราพบพระพุทธศาสนาบ่อยๆเราก็จะถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเมื่อเราถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอยู่บ่อยๆแล้วสังสารวัฏของบุคคลที่ได้รับไตรสรณคมอยู่บ่อยๆสังสารวัฏนั้นก็อยู่ในโลกไม่นานขยม โอกาสที่เราจะไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาก็เป็นไปได้มากโอกาสที่เราจะไปเกิดในทุกขติภูมิก็เป็นไปได้น้อยขยมเพราะฉะนั้นเมื่อเราถึงไตรสรณคมอยู่บ่อยๆสังสารวัฏของเรามันก็สั้นลงไปตามลำดับเราก็สามารถที่จะพ้นจากทุกข์คือการเวียนว่ายตายเกิดได้อันนี้เป็นการแตกขาดแห่งสรณคมที่ไม่มีโทษขยม เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้อาตมาก็ได้พูดถึงตรงนี้แหละ การที่อาตมาได้ <coughs> พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของอุบาสกอุบาสิกาก็คือ ผู้ที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง บุคคลใดก็ตามนะคุณโยม ถ้าบุคคลนั้น ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง บุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา แต่ <coughs> ก็มีเงื่อนไขอยู่ว่า บุคคลนั้นจะต้องมีศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใสในพระปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยแล้วก็ต้องมีปัญญากำกับก็คือจะต้องมีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูกในคุณของพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงด้วยโยมบุคคลนั้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง และบุคคลใดก็ตามที่ได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง บุคคลนั้นย่อม เรียกว่าคุณธรรมที่มีอยู่ในใจของบุคคลนั้นนะก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้เทวดาช่วยเหลือด้วยคุณโยม เพราะฉะนั้นนี่การที่อาตมาได้ พูดถึง คุณธรรม คือการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเนี่ย ก็สืบเนื่องมาจากว่าอาตมาเคยได้พูด เรื่องราวของบุรุษสองคนนะคุณโยมก็คือคนขายหมากกับคนที่ซื้อหมาก ก็ที่ ล่องเรือไปค้าขายในถ้ำกลางมหาสมุทรคุณโยมแล้วก็เรือแตกเมื่อเรือแตกแล้วทั้งสองคนนั้นก็ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรคุณโยม นะ แต่ก็อาศัยเทวดานั่นแหละช่วยเหลือให้ถึงฝั่งโดยสวัสดิภาพคุณโยมเพราะอาศัยคุณธรรมที่เกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของบุรุษทั้งสองคนนั่นแหละจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เทวดาช่วยเหลือ จนถึงฝั่งด้วยความสวัสดีคุณโยมเพราะฉะนั้นบุรุษทั้งสองคนนี้นะก็เลยสนทนากันว่าท่านมาถึงฝั่งได้อย่างไรนะคุณโยมนะก็สงสัยต่างคนต่างก็สงสัยว่าเรามาถึงฝั่งได้อย่างไร นะมาถึงฝั่งโดยแบบไม่รู้ตัวคุณโยมเพราะอาศัยเทวดาช่วยเหลือ ฉะนั้นเทวดาเมื่อ ได้ยินบุรุษทั้งสองคนนี้ สนทนากันแล้วเนี่ยก็เลยปรากฏตัวออกมาให้เห็นคุณโยมก็เพื่อที่จะบอกความจริงให้บุรุษทั้งสองคนนั้น ได้ทราบว่าการที่ท่านทั้งสองเนี่ยได้มาถึงฝั่งโดยสวัสดิภาพเนี่ยเพราะอาศัยเราอาศัยเทวดานี่แหละช่วยเหลือคุณโยม นะเพราะฉะนั้นนี่เทวดาก็เลยแสดงธรรมให้บุรุษทั้งสองคน ได้ฟัง ถึงคุณธรรมที่จะทำให้เทวดาช่วยเหลือว่ามีอะไรบ้างคุณโยมฉะนั้นเมื่อครั้งที่แล้วอาตมาก็ได้พูดถึงนะแสดงมาตั้งยาวเลยคุณโยมนะ เป็นตอนที่23แล้วแหละตอนนี้อาตมาก็ว่าจะสรุปให้จบในวันนี้ในเรื่องของคุณธรรม ที่ทำให้เทวดาช่วยเหลือคุณโยม คุณธรรม ที่ทำให้เทวดาช่วยเหลือมีอะไรบ้างคุณโยมเป็นคำของเทวดาเองนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลายมีคุณธรรม อยู่ในใจแล้วเนี่ยเทวดาก็สามารถช่วยเหลือเราได้คุณโยมนะเราก็ลองมาฟังดูทบทวนของเก่าด้วยคุณโยมว่ามีคุณธรรมอะไรบ้าง ฉะนั้นเทวดาก็ได้แสดงกล่าวคาถาว่า ผู้ใดแลในโลกนี้เลี้ยงดูบิดามารดาของตนเอง ให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยความชอบธรรม เทวดาทั้งหลายย่อมรักษาเขาผู้นั้นทั้งในทะเลและบนบกอันนี้เป็นคุณธรรมประการที่หนึ่งคุณโยมถ้าบุคคลใดก็ตามเลี้ยงดูพ่อแม่ของตนเองนะคุณโยม นะ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมที่จะทำให้เทวดาช่วยเหลือคุณโยม นะอันนี้เป็นประการที่หนึ่ง เทวดาได้กล่าวต่อไปว่าผู้ใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ เทวดาทั้งหลายย่อมรักษาเขาผู้นั้นทั้งในทะเลและบนบกทุกเมื่อคุณโยมอันนี้ก็เป็นคุณธรรมประการที่สองนะที่อาตมาได้แสดงไปแล้วนั่นแหละก็คือความเป็นอุบาสกอุบาสิกานั่นแหละคุณโยม เทวดาได้กล่าวต่อไปว่าผู้ใดแลในโลกนี้รักษาศีลห้าคุณโยมเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการพูดปดโกหกหลอกลวงเว้นจากการดื่มสุราเมรัยอันนี้เขาเรียกว่ารักษาศีลห้าคุณโยมตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันก็สมาทานศีลห้าคุณโยมสมาทานโดยรวมก็ได้หรือจะแยกองค์ก็ได้คุณโยม จะสมาทานครั้งเดียวตลอดชีวิตก็ได้หรือจะสมาทานทุกๆวันก็ได้คุณโยม ถ้าเราสมาทานศีลห้าทุกๆเช้าเราก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลคุณโยมถ้าเรายังไม่ล่วงศีลเราก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีศีลคุณโยมเพราะฉะนั้นศีลห้านี่เป็นสิ่งที่เราควรสมาทานทุกวันนะคุณโยมจะได้รังเกียจกัน แล้วก็บุคคลใดก็ตามมีการรักษาศีลแปดนะศีลอุโบสถทุกวันพระนะสำรวมในพระปาติโมกข์นะเทวดาทั้งหลายย่อมรักษาเขาผู้นั้นทั้งในทะเลและบนบกคุณโยม เนี่ยอันนี้ก็เป็นคุณธรรมประการที่สามนะที่จะทำให้เทวดาช่วยเหลือ เทวดาได้แสดงต่อไปว่า ผู้ใดแลในโลกนี้เป็นผู้ประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจ นะก็คือมีการเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามนี้ก็เรียกว่ากายสุจริตเป็นต้นคุณโยมแล้วก็ <coughs> วจีสุจริตก็คือเว้นจากการพูดปดโกหกหลอกลวงเว้นจากการพูดคำหยาบคายเว้นจากการพูดส่อเสียดนะยุยงให้คนอื่นเขาแตกร้าวจากกันแล้วก็ไม่พูดสัมผัปปลาปะนะไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระหาประโยชน์สุขโลกนี้ประโยชน์สุขโลกหน้าไม่ได้เราก็พยายามเว้นคุณโยมนะเพราะว่าถ้าเราพูดแล้วมีโทษเหมือนกันนะถ้าครบองค์เป็นเหตุเป็นปัจจัยทุจริตทั้งหมดนะสามารถนำเกิดได้นะคุณโยมนำเกิดในอบายภูมิได้ส่งผลหลังจากเกิดได้ด้วยเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราควรพยายามงดเว้นคุณโยมแล้วก็มโนสุจริตก็คือไม่เพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นเอามาเป็นของตนเองโดยความไม่ชอบธรรมคุณโยมแล้วก็ไม่อาฆาตพยาบาทปองร้ายคนอื่นไม่เป็นมิจฉาทิฏฐินะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นกายสุจริตวจีสุจริตแล้วก็มโนสุจริตคุณโยมนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีสุจริตธรรมทั้ง3ประการนี้เกิดขึ้นในหัวใจของเราแล้วเนี่ยนะเทวดาทั้งหลายก็ย่อมรักษาเราทั้งในทะเลและบนบกคุณโยมในเวลาที่เราไปตกทุกข์ได้ยากไม่ว่าจะตกทุกข์ได้ยากที่ไหนก็ตามเนี่ยเทวดาก็สามารถที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้หรือบุคคลอื่นก็สามารถที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราได้เพราะเรามีกองทุนเก่าอยู่คุณโยมมีบุญมีกุศลอยู่ เทวดาได้แสดงต่อไปว่าผู้ใดแลเป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในสัพปริสธรรม มีความเป็นผู้มีความกตัญญูเป็นต้นคุณโยม ความกตัญญูก็คือรู้คุณของท่านผู้มีพระคุณแก่ตนเองคุณโยม แล้วก็มีกตเวทีก็คือกระทำการตอบแทนท่านผู้ที่มีพระคุณแก่ตนเองใครก็ตามที่เขาเหล่านั้นทำอุปการะคุณให้แก่เราก่อนคุณโยมบุคคลนั้นได้ชื่อว่าปุพการีคือเป็นผู้มีคุณต่อเราคุณโยมเพราะฉะนั้นท่านเหล่านั้นมีคุณต่อเราเราต้องตอบแทน เราต้องมีความกตัญญูระลึกนึกถึงคุณของท่านเหล่านั้นบ่อยๆแล้วก็มีกตเวทีมีโอกาสเราก็ต้อง ตอบแทนบุญคุณของท่านเหล่านั้นนะเช่นพ่อแม่ของเราเนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อบุตรมากคุณโยม นะแต่คนไม่เข้าใจในยุคปัจจุบันนี้ก็บอกว่าพ่อแม่ไม่มีคุณทั้งที่สภาวะธรรมเหล่านั้นมันมีอยู่แต่บุคคลเหล่านั้นก็บอกว่าไม่มีคุณ เพราะฉะนั้นก็ปฏิเสธบุญคุณของพ่อแม่คุณโยมนะเพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นความเสียหายของชีวิตของบุคคลนั้นคุณโยม นะเห็นว่าพ่อแม่เนี่ยที่ให้กำเนิดตนเองเนี่ยเลี้ยงดูตนเองจนเติบใหญ่เนี่ยไม่มีพระคุณอันใดไม่ต้องเลี้ยงดูไม่ต้องทำการกราบไหว้ไม่ต้องเรียกพ่อแม่คุณโยม เด็กทุกวันนี้ก็มีความคิดอย่างนี้นะคุณโยม นะ แต่แท้ที่จริงแล้วนี่พ่อแม่นี่มีคุณนับประมาณไม่ได้นะพระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาเป็นต้นเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคุณธรรมที่เกิดขึ้นในหัวใจของพ่อแม่ของเราคุณโยมนะเพราะฉะนั้นนี่ ความกตัญญูนี่เป็นเครื่องหมายของคนดีคุณโยมนะเป็นเครื่องหมายของคนดีเพราะฉะนั้นความกตัญญูนี่แหละจึงเป็นคุณธรรมอีกประการหนึ่งแล้วก็กตเวทีตอบแทนท่านผู้ที่มีพระคุณมีบิดามารดาครูบาอาจารย์แล้วก็ตอบแทนคุณของพระรัตนตรัยเป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่ <coughs> บุคคลใดก็ตามมีความกตัญญูรู้คุณตอบแทนท่านผู้ที่มีพระคุณเทวดาทั้งหลายก็ย่อมช่วยเหลือ บุคคลนั้นรักษาบุคคลนั้นทั้งในทะเลและบนบกโยม ฉะนั้นเมื่อเทวดาเนี่ย <coughs> กล่าวคาถานี้จบลงแล้วโยม บุรุษทั้งสองคนเมื่อได้ฟังธรรมแล้วนี่ก็ เกิดความศรัทธาเลื่อมใสโยม บุรุษคนที่ซื้อหมากนะอาศัยหมากของบุรุษที่ขายหมากให้นั่นแหละ บรรเทาความทุกข์ลงได้นะก็เลยพูดกับเทวดาว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ให้ทาน ไม่ได้รักษาศีลอะไรเลย เทวดาทั้งหลายย่อมรักษาข้าพเจ้าด้วยบุญกรรมอะไรของข้าพเจ้า ข้าแต่เทวดาผู้เจริญข้าพเจ้ามีความสงสัย นะขอท่านจงบอกบุญกรรมนั้นแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดว่าข้าพเจ้าทำบุญอะไรเอาไว้ท่านจึงช่วยเหลือข้าพเจ้า ฉะนั้นเมื่อเทวดาได้ฟังดังนี้แล้วเนี่ย เทวดาก็เลยกล่าวต่อไปว่า เรือแตกในทะเลลึกมองไม่เห็นฝั่ง น่ากลัวเป็นบ่อเกิดแห่งภัยอันตราย ท่านเกาะขอนไม้ว่ายข้ามมหาสมุทรอยู่ ท่านเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในสัปปุริสธรรมคือเป็นผู้ที่มีความกตัญญูเป็นต้น ไม่นึกถึงชีวิตของตนเอง ท่านได้เสียสละท่อนไม้ของตนให้แก่บุรุษ ผู้ทำความสนิทสนมกันเพียงชั่วครู่ ดูก่อนท่าน มิตรธรรมของท่านนั้นก็ดี การให้แผ่นกระดานของท่านนั้นก็ดี นะ ดูก่อนท่านผู้เจริญผู้ที่ควรนับถือ ท่านได้ที่พึ่งในทะเล นะด้วยเหตุเพียงเท่านี้ขอท่านจงทราบอย่างนี้เถิดคุณโยม เทวดาก็กล่าวว่าการที่ เทวดาช่วยเหลือท่านนี่เพราะท่านมีคุณธรรม ก็คือคุณธรรมที่อยู่ในใจของท่านก็คือความกตัญญูนั่นแหละท่านตอบแทนบุรุษที่ขายหมากให้แก่ท่านโดยการให้แผ่นกระดานแก่บุรุษนั้นนั่นแหละคือ คุณธรรม ที่ทำให้เราช่วยเหลือท่านนะคุณโยม อันนี้ก็เป็นคุณธรรมที่ทำให้เทวดาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นหลังจากที่นางเทพธิดากล่าว จบลงแล้วเนี่ย ก็ทำให้บุรุษทั้งสองนั้นอิ่มหนำสำราญไปด้วยอาหารทิพย์คุณโยม ยังช่วยเหลือให้กินอาหารทิพย์ด้วยคุณโยมอันนี้คืออำนาจของคุณธรรมของบุญกุศลนะ นอกจากนี้ก็ยังให้ตกแต่งไปด้วยผ้า เครื่องประดับนะซึ่งเป็นของทิพย์ทั้งนั้นคุณโยมแล้วก็นำบุรุษทั้งสองคนนั้นไปสู่พระนครสาวัตถีก็คือ ส่งบุรุษทั้งสองคนนั้นไปอยู่บ้านไปถึงบ้านของตนเองเลยคุณโยม นะแล้ว นางเทพธิดานี้ ก็กลับไปสู่วิมานของตนเอง นะบุรุษทั้งสองนั้นตั้งแต่นั้นมาคุณโยม นะบุรุษทั้งสองคนนั้นนะก็ กระทำเหตุการณ์นั้นให้เป็นอารมณ์ก็คือนึกถึงเหตุการณ์ ที่ตนเองได้ประสบพบเจอแล้วก็ได้ฟังธรรมจากนางเทพธิดาคุณโยมนะคิดไป เรียกว่ามีโยนิโสมนสิการ ในเหตุการณ์ที่ตนเองเนี่ยได้ประสบพบเจอมาก็คือ ต้องไปเสวยทุกข์นะว่ายน้ำนะว่ายข้ามแม่น้ำอยู่ในมหาสมุทรตลอด7วันคุณโยมแล้วก็อาศัยเทวดาช่วยเหลือนั่นแหละตนเองจึงรอดพ้นจากความตายบุรุษทั้งสองคนนี้ก็โยนิโสมนสิการพิจารณาอารมณ์โดยแยบคายและโดยความที่ตนเองได้ฟังธรรมจากนางเทพธิดาแล้วคุณโยม คิดพิจารณาไปนี่ศรัทธาและปัญญาเกิดคุณโยมเนี่ยศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใสในเรื่องกรรมและผลของกรรมว่าการที่เราพ้นจากความตายในท่ามกลางมหาสมุทรเพราะกรรมดีที่เราทำเอาไว้จึงทำให้เทวดาช่วยเหลือคุณโยมเพราะฉะนั้นก็เลยพิจารณาว่า กรรมดีต้องมีผลแน่นอนขยมศรัทธาเกิดมีความเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรมเชื่อว่าการทำกรรมดีได้รับผลดีการทำกรรมชั่วได้รับผลชั่วและมีปัญญาเกิดขึ้นรู้แจ้งในสภาพธรรมตามความเป็นจริงรู้ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษรู้ในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเมื่อศรัทธาและปัญญาเกิดขึ้นอยู่ในหัวใจของบุรุษทั้งสองคนนั้นแล้วขยมนะเขาไม่ได้เกิดขึ้นเปล่าๆนะแต่ยังผลักดันกระตุ้นเตือนให้บุรุษทั้งสองคนนั้นนะเกิดความริเริ่มเกิดความคิดริเริ่มในการก่อสร้างสั่งสมบุญกุศลขยมนับตั้งแต่นั้นมาบุรุษทั้งสองคนนั้นก็ให้ทาน แล้วก็รักษาศีลห้ารักษาศีลแปดศีลอุโบสถนะทุกๆวันพระจนตลอดชีวิตของตนขยมนะพอบุรุษทั้งสองคนนั้นสิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยด้วยอำนาจของบุญกุศลที่ได้กระทำเอาไว้ในชาติปัจจุบันก็ส่งผลให้บุรุษทั้งสองคนนั้นไปเกิดในสวรรค์ขยมนะเพราะฉะนั้นบุญกุศลนี้ก็นะเป็นปัจจัยให้บุรุษทั้งสองคนนั้นมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายได้ที่พึ่งในท่ามกลางมหาสมุทรโดยอาศัยเทวดาทั้งหลายแม้ด้วยกุศลกรรมเพียงเล็กน้อยอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นขอให้ท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ไม่ยังสับรุษ ที่เกิดขึ้นในใจของตนเองให้เสื่อมเสียไปขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทในการประกอบกุศลกรรมนะจนตลอดชีวิตด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ อันนี้ก็